ข่าวดังปังเล่าวันนี้นะคะ มาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการ Digital Wallet ค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าใครจะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนก็ยังคงสงสัยค่ะว่าเอ๊ะแล้วมันใช้จ่ายอะไรได้บ้างมาจะเล่าให้ฟังอีกรอบนะคะ ข้อแรกเลยก็คือใครจะได้บ้าง คือรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะมอบสิทธิการใช้จ่ายเงิน 10,000 บาทเนี่ยนะคะ ให้กับคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปค่ะ ที่มีรายได้ไม่ถึง 70,000 บาทต่อเดือน แล้วก็มีเงินฝากต่ำกว่า 500,000 บาท นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณมีรายได้เกิน 70,000 บาท แต่มีเงินฝากน้อยกว่า 500,000 บาท ก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีรายได้น้อยกว่า 70,000 บาทค่ะ แต่ว่ามีเงินฝากมากกว่า 500,000 บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะ โดยให้สิทธิ์ใช้ครั้งแรก ในระยะเวลา 6 เดือนค่ะ หลังจากที่โครงการเริ่มนั่นเอง แล้วก็ขยายพื้นที่การใช้จ่ายจากเดิมเนี่ยให้ใช้จ่ายในพื้นที่ 4 กิโลเมตรใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นครอบคลุมระดับอำเภอค่ะ โดยจะมีการพัฒนาต่อยอดแอปเป่าตังนะคะ ให้มีบล็อกเชนอยู่เบื้องหลังค่ะ วงเงินที่ใช้ก็คือจะออกพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาท ภายใต้การตรวจสอบถ่วงดุลในระบบรัฐสภาไม่ขัดต่อหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามมาตรา 53 พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศ 2561 นะคะ โดยจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้าหรือว่าปี 67 ค่ะ และเงินหมื่นนี้เนี่ยใช้สำหรับซื้อของอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถไปซื้อสินค้าออนไลน์ บัตรกำนัลอัญมณี สินค้าอบายมุขไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบ หรือว่าจะนำไปชำระค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าเรียน ค่าเทอม ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าก๊าซธรรมชาติ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ และที่สำคัญก็คือแลกเป็นเงินสดไม่ได้ โอนวงเงินให้คนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ โดยคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะคะ สามารถใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านค้า ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นร้านที่อยู่ในระบบภาษี ไม่จำเป็นต้องจดแวตนะ แต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ และร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ก็ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น เอาง่ายๆก็คือทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายเนี่ยต้องอยู่ในระบบฐานภาษีนั่นเองค่ะ